ข่าวด่วนไหมแล้วครับทุกคนล่าสุดนะครับบอสโจเนี่ยก็ได้ประชุมทีมกับลูกทีมนะครับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งมีข้อความว่าทุกอาชีพทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นวงใหญ่หรือรถแห่ในการขับเคลื่อนของแบรนด์คำว่าสาวน้อยในเทศกาลสงกรานต์ช่วงต่อจากนี้ในการทำงานในแต่ละช่วงสงกรานต์เนี่ยทุกคนต้องตระหนักเรามาทำงานไม่ใช่มาดื่มเหล้านะครับถ้าเล่นสงกรานต์หรือเล่นน้ำเอาพอหอมปากหอมคอในวันที่สิบสามไม่ใช่ดื่มแอลกอฮอล์จนเสียงานและทำงานไม่ได้อย่าเอาเหล้านำหน้าทุกคนต้องเอาผลงานนำหน้านะครับผมเห็นมาเยอะผมผ่านมาเยอะบางคนเสียงานเสียประวัติเพราะสงกรานต์เมาทำงานไม่ได้แบบนี้แย่มากๆผมติดตามการทำงานของแต่ละคนอยู่นะครับต้องเข้าใจบริบทคำว่าศิลปินหรือการทำงานของทุกแผนกในคำว่าสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าทำให้เสียเพราะคำว่าสงกรานต์อย่าเล่นกับคำว่าเมาจนเกินตัวคุณอย่าลืมไปหัวหน้าเอาเงินจ้าง เจ้าภาพเอาเงินจ้างและคนมาดูเยอะเพราะช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่าทำให้เสียอย่าทำให้เสียวงเพราะการดื่มของคุณโจโยมนินผู้บริหารนะครับนี่ก็คือเป็นข้อความที่บอสโจนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรได้ประชุมกับลูกน้องในวงนะครับทุกคนก็ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสงกรานต์นะครับทุกคนหลายอาชีพเนี่ยก็คือได้หยุดงานนะครับเพื่อที่จะมาพักผ่อนกับครอบครัวนะครับแต่เราศิลปินเนี่ยก็ต้องยังดำเนินทำหน้าที่ต่อไปในการให้ความสุขกับประชาชนพี่น้องชาวไทยนะทุกคนก็ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะต้อง ทำงานนะครับอาจจะมีแบบการให้ดื่มเหล้าดื่มอะไรบ้างอย่างนี้ศิลปินก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำนะครับของลูกทีมในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ บอสโจโยมนินนั่นเองนะครับที่ได้ประชุมกับเหล่าศิลปินทุกคนนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานทุกคนด้วยไม่ใช่เฉพาะแค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นกำลังใจให้เหล่าศิลปินทุกแขนงเลยนะครับที่ช่วงนี้ก็คือได้เดินทางกันบ่อยมากนะครับก็ต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นการการดื่มการอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องประมาณตัวเองด้วยแล้วก็เดินทางก็ต้องขอให้เดินทางสวัสดิภาพทุกคนนะครับวันนี้ก่อนจากไปก็ต้องขอกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับไปแล้วนะครับ
บ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยาส่วนน้ำสุยายังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงป่านหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดอกกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จ จากใจ เสียงเสียงเสียงเออ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาสกลุหัวใจ สำได้ น่ารักมากมายเลยนะครับแฟนๆทางอำเภอหนองเรือครับโดนๆพ่อกันครับ ลำรวยลำรวยอยู่ดีไม่แห้งกันสุขุสุขนครับพี่น้องครับ ขอบคุณร้อยล้านวิวนะครับที่ TikTok นะครับ สิบล้านไปเบิ่งที่ YouTube ครับ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆเออ ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาจสิกลุมหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเรายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้า เอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข
ก่อนจบคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับมีอุ้มมีแฟรนไชส์เฉาก๊วยกุบุริมาแนะนำครับขึ้นภาพมาเลยครับ ตัวนี้นะครับเริ่มต้นแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับทำไมอุ้มอิ้มข่าวกระแสถึงแนะนำแฟรนไชส์ตัวนี้เหรอครับเพราะว่าเฉาก๊วยเนี่ยทานได้ทุกเพศทุกวัยคือตอบโจทย์ผู้บริโภคเกือบทุกวัยนะครับขายดีแน่นอนครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สอง เก้า สอง นะครับเขียนรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ